คลิปนี้มาทำกล้วยทอดเสียบไม้ชิ้นพอคำทำกินง่ายๆที่บ้านกันนะคะ ก่อนจะชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับยายแต้วด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ส่วนผสมก็จะมีกล้วยน้ำว้าสุก เลือกกล้วยค่อนข้างสุกหน่อยนะคะ ใส่ด้านในจะได้ไม่ฝาดแล้วก็จะได้ไม่เปรี้ยว ไม้จิ้มฟัน แป้งข้าวเจ้าห้าช้อนโต๊ะพูนๆ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆ เกลือป่นปลายช้อนโต๊ะแล้วคนให้เข้ากัน เติมน้ำเย็นลงไป แปดสิบมิลลิลิตร หรือประมาณ แปด ช้อนโต๊ะ ถ้าท่านไหนชอบกะทิก็ใส่เป็นกะทิแทนก็ได้นะคะ คนให้น้ำตาลละลายจากนั้นก็เติมกากมะพร้าวขูดขาวลงไป สอง ช้อนโต๊ะพูนๆ ตามด้วยงาดำเพื่อเพิ่มสีสัน คนให้เข้ากันจากนั้นก็พักไว้ก่อนค่ะ แล้วมาหั่นกล้วยกันต่อ ปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอคำเสร็จแล้วเสียบไม้จิ้มฟันลงไปตรงกลาง จากนั้นก็นำกระทะน้ำมันขึ้นตั้งไฟเปิดไฟกลาง ระหว่างที่รอให้น้ำมันร้อนก็นำกล้วยลงมาชุบแป้ง พอน้ำมันเริ่มร้อนก็นำกล้วยลงไปทอดเลยค่ะ ขณะที่ทอดก็คอยคนอยู่เรื่อยๆนะคะ แป้งจะได้สุกเสมอๆกัน พอแป้งมีสีเหลืองเข้มแบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้จากนั้นก็ตักออกจากกระทะ เท่านี้เราก็จะได้กล้วยทอดทำง่ายๆได้ที่บ้านรสชาติอร่อยๆ ชิ้นกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักก็ลองไปทำทานกันดูค่ะ